Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
เปิดราคาในประเทศไทยแล้วครับสำหรับ realme Note 60x มือถือทนทานรุ่นประหยัดราคาเริ่มต้นไม่เกิน 3,000 บาทครับ realme ได้เปิดวางจำหน่าย realme Note 60x มือถือรุ่นประหยัดที่จะมีจุดเด่นด้านความทนทานแข็งแกร่ง ผ่านการทดสอบคุณภาพตัวเครื่องมากกว่า 320 รายการ โดยจะการันตีในการใช้งานได้ลื่นไหลมากถึง 4 ปี โดยจะขับเคลื่อนด้วยชิป Octa Core จะมาพร้อมกับ Android 14 แบตเตอรี่ให้มาความจุ 5,000 มิลลิแอมป์เปิดเครื่องเพื่อรอรับสายได้นานถึง 48 วัน กับราคาเริ่มต้นไม่ถึง 3,000 บาทครับ realme Note 60x จะมาพร้อมกับคุณสมบัติความทนทานเป็นพิเศษด้วยระบบ Armor Cell Protection โดยจะใช้วัสดุอลูมิเนียมกำลังสูง ชนิดเดียวกับโครงรถแข่ง โดยจะนำมาหล่อขึ้นรูปเป็นโครงตัวเครื่องฝาหลังจะใช้วัสดุเรซินไฮโพลิเมอร์และเคลือบชั้นฟิล์มพิเศษเพื่อให้ต้านทานต่อรอยขีดข่วนและการสึกกร่อน โดยหน้าจอนั้นได้ผ่านการทดสอบการตกจากความสูงอยู่ที่ 1.5 เมตร แถมยังกันน้ำกันฝนที่ระดับ IP54 ครับ โดยด้านประสิทธิภาพนั้น ตัวนี้จะใช้ชิปเซตของ Unisoc T612 แบบ Octa Core หน้าจอขนาด 6.74 นิ้ว Refresh Rate อยู่ที่ 90 Hz โดยจะมีโหมด Eye Comfort Display ที่จะช่วยลดการปล่อยแสงสีฟ้าและถนอมสายตา รับประกันการใช้งานที่ราบรื่นได้นานถึง 4 ปีเลยครับ โดยจะไม่มีอาการหน่วงหรือกระตุกให้รำคาญใจ และยังจะมาพร้อมกับ AI Boost Engine และปรับปรุงสมมาตรในขณะการเล่นเกม เพื่อเปิดหลายแอปพร้อมกันนั่นเองครับ โดยแบตเตอรี่นั้นจะมาที่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์สามารถ standby เครื่องได้นานสูงสุดถึง 48 วัน จากการชาร์จเพียงครั้งเดียวครับ หรือว่าสามารถคุยโทรศัพท์ได้นานถึง 32 ชั่วโมง หรือเล่นวิดีโอต่อเนื่อง 12 ชั่วโมงครับ และยังรักษาคุณภาพแบตเตอรี่ไว้ได้ที่ 80%แม้จะชาร์จไป 1,000 รอบก็ตาม และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ realme Note 60x ครับ มากันที่ราคาและการวางจำหน่ายครับ realme Note 60x จะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 2 สี ได้แก่สีเขียวและก็สีดำ โดยจะเปิดราคาอยู่ที่ความจุ RAM 3 GB บวก ROM 64 GB ราคาอยู่ที่ 2,999 บาทครับ โดยจะสามารถ Pre-order ได้แต่วันที่ 12 ธันวาคม 2567 และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี